ว่าไงจ๊ะ หมดแรงแล้ว ไอ้บิ๊กไม่เห็นมาเลยวะผมบอกมา เออ เดี๋ยว ขึ้นจากหัวหินมาพี่ พี่เบิร์ตตบใส่เลยเขาอยากรับลูกตบตบใส่เลย
เอาเหรอ
เออ ขอแบบตบมาให้เต็มแรงเออตบไป ตบเลยพี่ตบเลยตบเลย เออ อย่าไลน์มาบอกว่าอยากรับลูกตบ ตบให้รับเลย เอาอีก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  อีกทีอีกโอ้โหไม่ตก ไม่ไรเพื่อนผมเองตีไปเลยพี่ตีไปเลย ตบแต่หน้ามาไปตบไปตบไปตบเลยพี่ตบเลยตบเลยเออ อย่านะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ตบพี่เบิร์ด ตบ ตบ ตบพี่ริน ตบ โอ้โห ตบใส่แล้ว ตบใส่ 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 นี่แหละช็อตมันจริงๆ เอา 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 ช้า ช้า เฮ้ย เชียร์ เชียร์ เชียร์ฝั่งนี้ เอาเชียร์ฝั่งเราดีกว่า ตบ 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 เออ เอาอีก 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 เอาอีก
ล็อกเป้าเลย ล็อกเป้า
ตบไป ตบไป ท้าทายนะ ตบไป เฮ้ย ใครวะเนี่ย ตีไหน ตีไหน ตีนั้นที่มอง เรา ตีนั้น ตบพี่ ตบ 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 โอ้ย ออก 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 โอ้ย ออก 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 มันออก มันออก นี่ ไลน์แมนบอกออก
โดนไม้ ไม่โดนไม้ก็ออก
ตบไป ตบไป แกล้งกันไปแกล้งกันไปพี่ ตบพี่ตบตบตบเอ้ย ตบใส่ผิดคนเหรอ กาลานา เออ ไม่มีกองเชียร์แล้วฝั่งเออ เออ เออโอ้ โอ้งานปลาเนี่ยปลาชัยปลาใสไม่เป็นแล้ว โอ้ ตามปวดท้องแล้วหัวเราะจริงๆแล้ว เอ๊ สุดยอดเลยพี่เบิร์ดสุดยอดเลย พี่เบิร์ดเอาอีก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  บอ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 เอ้ย ล็อกเป้าด้วยพี่ล็อกเป้าด้วยโอ้โห ล็อกเป้าล็อกเป้าไม่ใช่เป้านี้ เฮ้ยสวยพี่สวย ลงเลยลงเลย หาเสียงเหรอหาเสียงเหรอไหวตลอด โอ้
โอ้เร็วไปไหนพี่
ลงด้วยนะลงด้วยพี่สุดยอดเลย พี่เบิร์ด สุดยอดพี่สุดยอด พี่ลินตบพี่ลินตบโอ้โหไม่ทันแล้ว เออ นั่นแหละพี่ถูกแล้วเป้านั้นแหละเออ ตบไอ้ ไม่ตบไม่ตบโดน ไม่ตบโดนไม่ตบโดนไม่ตบโดน ตบไม่ตบตบจบ ไม่ไหววันนี้ไม่สะใจเลย ตบพี่ตบตบโอ้ เออ เอาอีกเอาอีกเอาอีก ไอ้ นี่ ออกออกออก ออก ดีไหม ลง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  เออ เอาอีกพี่เอาอีกเออ เออ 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 ตบพี่ตบตบเออ นี่ นี่ไงเอาสิพี่เอาสิเออ เออ จัดพี่เบิร์ดเออ ลงลงลงครับ เออ เอาพี่เอา สนามอยู่นี่สนามอยู่นี่ เอาอัดไว้เอออัดไว้ อัดเข้าไป อัดเข้าไปเออ อย่าปราณีอย่าปราณีคนนี้อย่าปราณี อย่าปราณีอย่าปราณี เออ โอ้ย เออ โอ้ หนักอยู่นี่ โอ้โห พี่ เรียบร้อย เรียบร้อย อัดแล้ว ไม่พอ ยัง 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 ออกอีก โอ้โห
โดนไม้ โดนไม้
เอาเลยพี่ เอาเลย เอาเลย โอ้ นี่
ปกติผมเล่น
ดีว่ะ โอ้ย โอ้ย ขาอ่อน ขาอ่อน ตาย ปานี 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 ตาย เข้าสุด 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 โอ้ จบเลย โอ้ อัดน้อย